โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดป่าเมตตาสามัคคี
วัดป่าเมตตาสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 109 บ้านคำผง หมู่ที่ 1 ตำบลคำผง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ วัดป่าเมตตาสามัคคีแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา สถานะเป็นวัดราษฎร์ฝ่ายธรรมยุตนิกาย มีพระครูวุฒิธรรมคุณชัยมงคล วุฒิธรรมโม เป็นเจ้าอาวาส โดยมีตำแหน่งคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายณ์ รัตนบุรี ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่มีเมตตาและคุณูปการต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างสูงยิ่ง พระครูวุฒิธรรมคุณ ดำรงสมณเพศตามแบบอย่างของพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระพุทธชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด มีศีลและจริยวัตรดีงามเสมอมา จนเป็นที่พึ่งพาของบรรพชิตและคฤหัสถ์อย่างกว้างขวาง อย่างเป็นรูปธรรม เห็นเป็นประจักษ์อยู่ วัดป่าเมตตาสามัคคี มีพื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่ 58 ตารางวา ซึ่งเป็น นส.3 ก เลขที่ 82 และวัดป่าเมตตาสามัคคี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 โดยเขตวิสุงคามสีมา กว้าง 48 เมตร ยาว 68 เมตร มีเสนาสนะคือ 1. อุโบสถจำนวนหนึ่งหลัง กว้าง 42 เมตร ยาว 65 เมตร มีพระประธานประดิษฐานในอุโบสถเป็นทองสำริด นามว่าพระพุทธมงคลบพิตรปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตัก 1.60 เมตร สูง 2.25 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2557 2. เจดีย์นามว่าเจดีย์ศรีโนนารายณ์ มีขนาดกว้าง 20 เมตร ยาว 25 เมตร สูง 36 เมตร ได้เริ่มก่อสร้างโดยมีลำดับดังนี้ พิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2561 พิธีตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2562 โปรดประทานพระบรมสารีริกธาตุโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงโปรดประทานพระบรมสารีริกธาตุเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 ทรงโปรดประทานขอขนานนามเจดีย์โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงโปรดประทานขอขนานนามเจดีย์ เจดีย์ศรีโนนารายณ์ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 3. กุฏิรับรองมีจำนวน 8 หลัง รับรองพระจำนวน 3 หลัง รับรองอุบาสกอุบาสิกาจำนวน 5 หลัง เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 7 หลัง อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้จำนวน 1 หลัง 4. กุฏิสงฆ์มีจำนวน 14 หลัง แบ่งเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 12 หลัง อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้จำนวน 2 หลัง 5. โรงล้างบาตร 1 หลัง 6. โรงครัว 1 หลัง และ 7 หอระฆังทรงปัญญา ห้องน้ำ ห้องสุขา มีจำนวน 9 หลัง จำนวน 59 ห้อง ด้านการจัดการของวัดป่าเมตตาสามัคคี วัดป่าเมตตาสามัคคี มีการจัดการภายในวัดทั้งหมด 5 หมวดด้วยกัน หมวดที่ 1 ด้านประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดป่าเมตตาสามัคคี ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข อย่างเป็นทางการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการประกาศนโยบายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ตลอดถึงมีการฝึกอบรมความรู้ 5 ส เพื่อสร้างวัดด้วยความสุข มีการสำรวจมีการทำแผนผัง เพื่อการกำหนดแผนการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ภายในวัด การลงมือปฏิบัติ Big Cleaning Day และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขอย่างครบถ้วน หมวดที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ 9 แห่งภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัดโดยสังเขป การจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมเบิกจ่ายสิ่งของภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อวัด และแผนผังโดยสังเขป การจัดการจราจรพร้อมป้ายต่างๆ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และระบบควบคุมอย่างเป็นระบบระเบียบ การจัดการด้านระบบสุขาภิบาล ห้องน้ำ ห้องสุขา การจัดการขยะมูลฝอยต่างๆ การจัดสภาพแวดล้อม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและปลอดภัย ระบบไฟฟ้า การป้องกันอัคคีภัย และสาธารณภัยต่างๆ การจัดระบบและระเบียบของโรงครัว ตลอดทั้งการจัดอาคารเสนาสนะต่างๆ ภายในวัด หมวดที่ 3 ด้านการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด มีการพัฒนาข้อมูลด้านสุขภาพ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์เป็นประจำ และยังพัฒนาวัดให้เป็นพื้นที่สนับสนุนส่งเสริมด้านสุขภาพอีกด้วย การจัดสภาพวัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้และปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยอาศัยหลักธรรมในการส่งเสริมด้านศีลธรรม จริยธรรม เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ เพื่อเลิกดื่มสุราและยาเสพติดทุกประเภท ตลอดทั้งพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชนอย่างยั่งยืน หมวดที่ 4 ด้านการจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด มีการพัฒนาข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรมอยู่ตลอด และยังมีการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์ศรีโนนนารายณ์อุโบสถ และอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง และยังมีการส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปกรรม ภูมิปัญญา และประวัติศาสตร์ด้านพุทธศิลปกรรมภายในวัดและชุมชนอยู่เสมอมา ตลอดทั้งพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การให้ข้อมูลความรู้ด้านวัตถุโบราณ หมวดที่ 5 ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา วัดป่าเมตตาสามัคคี ได้จัดให้มีพื้นที่ของวัดเป็นสถานที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิถีพุทธในทุกมิติ และวัดป่าเมตตาสามัคคียังเป็นศูนย์กลางของชุมชนเพื่อส่งเสริมวิถีการดำรงชีวิตต่างๆของชุมชน ตลอดจนกิจกรรมการส่งเสริมและเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมตามแนวพุทธศาสนา และยังส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ไหว้พระสวดมนต์ และเจริญวิปัสสนากรรมฐานแก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านและทุกภาคส่วน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมให้ศาสนสถานแห่งนี้ ได้เป็นที่ยอมรับและเกิดประโยชน์ต่อบุคคลและสถานที่อย่างยั่งยืน